กูแดก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูจานกู
งานกูแดก
แล้วมึงดูแล้วมึงดู
ดักดัก
แล้วมึงดูจานกูนี่
มาซิวมาซิว
แล้วเพื่อนกู
นายเหมือนกูแดก
จับมือทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงป้ายรูจมูกอ่ะ
ไม่ป้อนปล่อยมือเขามือปล่อยมือ
แม่
นายมันเปลี่ยนไปจริงนะเว้ยเมื่อก่อนมัน
ดูสวยไง
เออแบบยังไงก็ได้แบบไม่สนใจสวยความสวยความงาม
แอป มาเร็วๆ
เฮ้ยนุ้ยวันนี้เพื่อนไม่ค่อยสบาย
เป็นคนไทยเปล่า
ไม่ได้ไทยอ่ะไอ้
นะ
ไทยลื้อ
สัส
หรือที่อะไรวะ
มึงสงสารกูเถอะ
แม่งสกปรก
กะเหลี่ยงไงสัส
นุ้ยกูไม่ค่อยกูไม่ค่อย
เลอะเทอะ
เออเออไม่สบายกูไม่แกล้งอะเร็วๆ
สบาย นิดเดียวก็ลองนิดเดียว
ก็นี่ชิ้นเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวพุ่ง
เมื่อไหร่มึงจะอัดเสร็จมึงได้อัดไหม
อัดอยู่
อืม
หนึ่ง
ดูนิ้วอุ้ยนิ้วที่ผ่าด้วย
อืม
ผ่าอยู่ข้างนี้
อืม
เดี๋ยว
หนึ่งนี่แย่มา อืม
หันมาหันมาถ่ายด้ามมาดิ สะใจขนาดนั้น
หัวเราะ สัตว์ที่หายไปเนี่ยไม่ใช่ใครนะมึงดูจานกูไอ้เหี้ย
โดนกิน
เอามึงระหว่างมึงป้อนกันนะกูแดกก่อนละ
แดกเข้าไป
โอ้โหแค่เนี้ย
เออกูไม่สวยอ่ะ
อื้อหือหมอ
เออ
ไม่ค่อยอ่ะกูไม่ไหวอ่ะ